เขาจะวัดจากนี่นะคะ จากนี่แล้วก็มาถึงตัวกระดุมเม็ดนี้ คือรอบเอว
กระดุมนิด
วัดขอบล่างนะคะ เวลาวัดวัดขอบล่าง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราสร้างเราสร้างแค่นี้ไม่เกี่ยวกับขอบตอนเราสร้างจะไม่เกี่ยวกับขอบ เพราะฉะนั้นเราก็วัดนี่เลยอย่างนี้
โทษค่ะ อืมจากไอ้สุดจากสุดเลย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อรอบเลยแล้วก็
ข้างล่าง
จับไปอย่างนี้เลยนะคะ
รอบ
เอวล่างหนีบอย่างนี้ไปนะคะ ไม่งั้นเราจะวัดไม่ได้ สังเกตมือคุณจะหนีบผ้าตัวนี้ไว้นิ้ว
หนีบอ๋อ วัดข้างล่าง ให้ให้ ให้เอาแนวล่างเลย แนวล่างของขอบ
แล้วก็มาถึง
ถึงกระดุม
เอ่อตัวซิปเนี่ย ตัวซิปเนี่ย
อ๋อตัวซิป
ตัวซิปเลย
ค่ะ เอาแปดสามละกัน เอวแปดสาม
แปดสิบสามเอว
ตัวเนี้ยจริงๆมันคือสามสามนั่นแหละ
แปดสาม
อืม แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสามสามเห็นไหม
ใช่
แล้วมันจะมาสาม
เป็นเป็นนิ้วสามสามเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่ไงสามสามเนี่ย
ก็คือสามสามนิ้ว
แรกๆมั้งที่เขาใส่จนยืดแล้วไง
อ่าซีดแล้วอ่ะ
ซีดแล้วอ่ะเขาก็ใส่จนยืดแล้วไงนะคะ ทีนี้เวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ย
แต่ยังสวยอยู่นะ
เวลาเราวัดเนี่ย ตัวเนี้ย แนวนี้เลยคือตะโพกนะคะ
แนวใต้ซิปเลยเหรอคะ
อืมเงาใต้ซิป
เออแนวเนี้ยแนว
แนว
เลย
เนี้ยใต้ซิปเนี่ยคือตะโพก
ใต้ซิป แนวใต้ซิปสะโพก
อ่า แล้วก็วัดนี่มานี่นะคะ เนี่ย แล้วก็มาถึงสุดนี่เลยสี่สิบเก้า
อ่าสะโพก
สี่สิบเก้าสี่สิบเก้าก็ เอาสี่สิบเก้าสี่สิบเก้าก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบห้าเก้าสิบเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดอ่า
สะโพกเก้าสิบแปด
จ้ะเก้าสิบแปดนี่เราเอาเต็มนะคะเก้าสิบแปดพอเราได้สะโพกเก้าสิบแปดเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ย เราก็จะมาทำตรงนี้แล้วเราก็วัดโคนขา
โคนค่ะ
โคนขาเราก็วัดจากนี่นะคะ โคนขา
อ๋อใต้เป้า
อย่างนี้จับอย่างนี้แล้วก็มาถึงนี่เลยค่ะ อย่างนี้
ใต้เป้าเลย
สามสิบเสียบสามสิบก็เท่ากับหกสิบ
สามสิบ หกสิบ
สิบ
หกสิบ
หกสิบค่ะแล้วก็มาปลายขา
ไปค่ะ
เมื่อมันแบมาแล้วก็วัดอย่างนี้เลย ปลายขาวยี่สิบสี่แล้วกัน
อ๋อ ก็คือ
ยี่สิบสี่ก็สี่สิบแปด
สี่แปดสี่สิบแปด
ก็คือวัดตามแบบไปเลยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
ไม่ต้องสนใจ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องแล้วก็ความยาวก็วัดใต้ขอบนะคะ
ขอบข้าง
วัดจากด้านข้าง วัดจากนี่ไม่ได้เพราะนี่มันต่ำกางเกงตัวเนี้ยหน้ากับหลังเนี่ยเขาสูงต่ำกันเยอะนะ
ใช่ใช่
เยอะ
ปกติ
ทีนี้เราจากด้านข้างเนี่ยมาเป็นความยาวสี่สิบสี่
ใช่ค่ะ อ๋อ จากด้านข้างใต้ขอบ
ยาวสี่สิบยาวสี่สิบ
สี่สิบสี่
ไปสุด
สี่
สี่สิบสี่
นะคะทีนี้เวลาเราจะวัดเป้าเนี่ยเขาก็จะวัดจากนี่มาถึงเป้าหน้า จากนี่นะคะ ใต้ขอบ ทีนี้ใต้ขอบตัวเนี้ยเวลาเรา
ตูเดี๋ยวส่งให้ป้านะ
ได้ค่ะ
ทำเนี่ยมันจะช้อนลงมาประมาณเซนครึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดตัวเนี้ยเราจะต้องวัดจากตัวตัวเนี้ย
กระดุม
ตัวกระดุม
อ่ากระดุม
ตัวตัว
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องช้อนลงมาประมาณสองเซนตอนหลังจากเราตีเส้นตรงอะนะคะ
อ่า ค่ะ
เราก็วัดจากนี่มานี่ยี่สิบสี่
แค่แค่เย็บเลยเหรอคะ
แค่เย็บเนี่ยค่ะยี่สิบสี่เป้าหน้าเขียนว่าเป้า
แค่เส้นเย็บ เส้น
เป้า
หน้า
เย็บปึ๊บ
หน้า
เป้าหน้า นี่คือเป้าหน้า
ยี่สิบสี่
เป้าหน้า
จ้ะแล้วจากนั้นเราก็จะขยับนี่มาเป็นเป้าหลังอย่างเงี้ย
สี่
เป้าหลัง
ก็จับตัวนี้แล้วดึงขึ้นมา
อาจารย์เป้าหน้าไม่ต้องบวกใช่ไหม
ไม่บวกค่ะ เดี๋ยวเราตัวเลขมารวมกัน
อ๋อ อ่า
ก็ตามเส้นเป้าเลย
สามสี่เอาสามห้าแล้วกัน
สามห้าเป้าหลัง
สามห้า เบ้าหลังสามห้ายี่สี่กับสามห้ารวมกันเท่าไหร่แล้วก็เข้าสูตรของเราเลย
อ๋อ
สามห้าเขียนสามห้าก่อน
อ่า แล้วก็รวมกันตัวเนี้ยทำปีกกาแล้วรวมกัน
รวมกันห้าเก้า
รวมกันก็คือรอบเป้า
ห้าสิบเก้า
ห้าเก้า
จ้ะ
ห้าเก้าเนาะ
ห้าเก้าก็เขียนข้างล่างก็ได้
เออ
เนี่ยเอาตรงเนี้ยเลย
เออเออนั่นแหละ
รอบเป้า เขียนรอบเป้า
ใช่นั่นแหละ แล้วเวลาเราสร้างเราก็ใช้สูตรนี้เลย
ตรงห้าเก้าเขียนรอบเป้า
ใช้ตามสูตรนี้เลย เท่านี้เองค่ะ
อืม
เวลาวัดวัดเท่านี้เองไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ
แล้วก็เนี่ย ก็ตามสูตรเราเลยแล้วตัวนี้ก็ตั้งเหมือนตัวนี้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวป้าเข็มเอามือออกก่อน
เขาไซส์เดียวกัน
อยากได้ใช่ไหม
เขาไซส์เดียวกันแต่กางเกงตัวเนี้ยนะคะ กางเกงตัวเนี้ยหลังอะก็ไม่สูงเหมือนตัวนี้เห็นไหมคะ
อืม อันนี้ไม่
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
มันสูงเยอะจังเลยเนาะ
เห็นไหม
ตัวเลขยังอยู่
แต่ทีนี้เวลาเวลาเราทำให้เขาแล้วเนี่ยเข้ามาสองตัวคือเขาจะเอาแบบนี้ตัวแบบนี้ตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเอาเอาเอาตัวนี้เนี่ยก็ต้องสร้าง pattern คนละอัน
แต่แต่ไซส์ก็คือตัวนี้
เออได้ แบบมันก็เหมือนเหมือนกันนี่นา
ได้ไหม นะ
อันนี้สั้นกว่า
เออมันก็เหมือนเหมือนกันนะ
อืม
แต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเอวตัวเนี้ยเอวตัวเนี้ยเหมือนจะเล็กกับตัวนี้
หนูว่าเล็ก
ดูฮะเล็กกับบานเลย
ใช่ใช่เล็กกว่าเยอะเลยอาจารย์
กว่าเลยอาจารย์ไม่
ยังเล็กกว่าเยอะ
บานเลยอ่ะ
เออ
เหรอ
แล้วก็จะใส่ได้ไงบอก
เขาเขาก็ใส่อยู่นะ
เนี่ย
หรือผ้าหรือมันมันมันยืด
อันนี้อาจจะคับ
อ๋ออาจารย์
มันยืดยืดเนี่ย
ก็ได้
หนูเดานะ อันเนี้ยพอดีแต่อันเนี้ยหลวมหน่อย หมายถึงที่เขาใส่นะ
ติดสะโพก ติดสะโพก
ไม่ใช่ไม่ใช่เอวอะเอวอะ
แต่ทีนี้เนี่ยทีนี้จริงๆนะเราทำให้เขาอะเท่ากันก็ได้ผิดกันความยาว
อ่า
เท่านั้นเอง ไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอกเราทำสูงก็สูงอย่าง
แล้วก็ขาขาใหญ่กับเล็กเองเนาะ
ใช่ใช่
รับตังค์มาแล้วเนาะ
ทีนี้อ่าทีนี้ตัวเนี้ยเราก็วัดนี่ว่าเนี่ยปลายขาจากเนี่ยเท่าไหร่
แล้วก็เรามาบวก
แล้วก็ความยาวก็วัดจากนี่มาเท่าไหร่
โอเคค่ะ
อ่าแค่นั้นเองแล้วตัวเนี้ยเวลาเย็บตีตะเข็บคู่
ค่ะ
ตัวนี้เย็บกดคิ้วเดียว
อืม
เย็บทีละตัว
เย็บกดคิวเดียว
อย่าทำทีหนึ่งสองตัว
เย็บอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อ่า
อย่างนี้ดีกว่า
นะคะ
แต่ก่อนจะเย็บก็
ครูก็คิดว่าตรงอื่นก็ไม่น่าจะหนีจากกันหรอก
ก็ต้องผ่านอาจารย์นิดนึงอะ
แต่ว่าหมายถึงว่าเวลาเราจับแล้วเนี่ยเขาถึงว่า
ตรวจ
การทำกางเกงเนี่ย แต่ละ แต่ละยี่ห้อ แต่ละคนทำ pattern เขาก็จะทำไม่เหมือนกันเนี่ย เวลาเราวางไปปุ๊บเนี่ยมันเนี่ยสูง เนี่ยหน้ากับหลังไล่กันเลยเห็นไหมคะ
อืมใกล้กัน
แต่ตัวนี้เห็นไหม
อันนี้เยอะเลย
เยอะเลย
เดี๋ยวเราสูตรของเราแล้วกัน
ค่ะ
กลางๆ
ค่ะ
แล้วก็เย็บไปเขาก่อนตัวหนึ่ง
เอาอันนี้อ่ะอันนี้แบบแต่ว่าเราก็เอาสูตรของเรา
เอาสูตรของเรา
ค่ะ
ตอนนี้เขาเยอะเลยนะเนี่ย เนาะ
ค่ะ
อ่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
แต่ละ